เอ่อมีบทสวดมนต์บทหนึ่งนะครับที่เล่าขานกันว่ามีความเชื่อมโยงลึกซึ้งกับประวัติศาสตร์ไทยเรา ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเลยที่ทรงใช้เพื่อนำทัพสู่ชัยชนะ จนถึงยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงเจริญรอยตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เรื่องราวของบทสวดพาหุงมหากา หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อบทชัยมงคลคาถา ผ่านข้อมูลจากหนังสือพาหุง มนต์แห่งชัยชนะของพระพุทธเจ้ากันครับ
ใช่ค่ะ และที่มาที่ไปก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ คือเริ่มจากนิมิตของหลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม แห่งวัดอัมพวัน ที่ท่านเหมือนกับได้พบสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วในนิมิตนั้น แล้วก็นำไปสู่การค้นพบจารึกยืนยันที่วัดใหญ่ชัยมงคล ว่านี่แหละคือบทสวดที่ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรเพื่อชัยชนะจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าบทสวดนี้มีความหมายยังไง แล้วก็หัวใจสำคัญเลยคือเรื่องราวชัยชนะทั้ง แปด ครั้งของพระพุทธเจ้า ที่เป็นที่มาของแต่ละบทเนี่ย มีรายละเอียดอะไรบ้าง
อืม ตามความเชื่อที่หลวงพ่อจรัญท่านได้เผยแผ่ไว้นะคะ บทสวดนี้ก็เหมือนเป็นเคล็ดวิชาแห่งชัยชนะ แต่ไม่ใช่ชัยชนะด้วยกำลังรบนะคะ เป็นพลังของคุณธรรม บารมี แล้วก็ปัญญาของพระพุทธองค์ เราลองมาไล่เรียงเรื่องราวทั้ง แปด ชัยชนะกันดูนะคะ
ได้เลยครับ เริ่มที่บทแรกเลย ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มาก เหนือพญามาร
ค่ะ บทแรกเป็นการเอาชนะพญาวัสวัตติมารที่แบบว่าเนรมิตกายมาเลย มีเป็นพันแขน ถืออาวุธครบมือ ขี่ช้างคิรีเมฆมาเลย หมายจะขัดขวางการตรัสรู้ พระองค์ท่านก็ทรงเอาชนะด้วยพระบารมีสิบประการ โดยเฉพาะทานบารมีที่ทรงสั่งสมมา เหมือนเป็นการแสดงให้เห็นว่ากุศลผลบุญที่เราทำไว้นี่แหละ ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมค่ะ
ครับผม ชัยชนะครั้งที่สองนี่เห็นว่าเป็นเอ่อการเผชิญหน้ากับยักษ์ที่ดุร้าย
ถูกต้องค่ะ คือชัยชนะเหนืออาลวกยักษ์ ซึ่งเป็นยักษ์ที่ดุร้าย มีฤทธิ์มาก แล้วก็ทูลถามปัญหายุ่งยากกับพระองค์ตลอดคืนเลย ถ้าตอบไม่ได้ก็จะทำร้าย พระองค์ทรงเอาชนะด้วยขันติ คือความอดทน อดกลั้นอย่างยิ่งยวด ไม่แสดงอาการหวั่นไหวหรือโต้ตอบด้วยความรุนแรงใดๆเลย จนยักษ์ยอมจำนนไปเองในที่สุดค่ะ
โห อดทนมาก ๆ เลยนะครับนั่น แล้วครั้งที่สามนะครับ ที่ทรงเจอกับช้างตกมันที่ดุร้ายทำได้อย่างไรครับ
อ๋อ นั่นคือชัยชนะเหนือช้างนาลาคิรีที่พระเทวทัตปล่อยมาหมายจะทำร้ายพระองค์ ช้างนี่เมาสุราด้วยนะคะ วิ่งมาอย่างบ้าคลั่งเลย ดุเหมือนไฟป่า พระองค์ท่านทรงใช้วิธีแผ่เมตตาจิตค่ะ เมตตาอันบริสุทธิ์ไปยังช้าง ทำให้ช้างที่กำลังดุร้ายเนี่ยกลับสงบลง แล้วก็เข้ามาหมอบแทบพระบาทเลย แสดงให้เห็นพลังของความเมตตาจริงๆค่ะ ว่าสยบได้แม้แต่ความเกรี้ยวกราดรุนแรง
น่าทึ่งมากครับสามเรื่องแรกนี่เหมือนกับการเอาชนะภัยจากภายนอกนะครับ ทั้งอำนาจอิทธิพลแล้วก็ความรุนแรง
อืม เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ งั้นมาต่อกันที่ชัยชนะครั้งที่ สี่ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายคนคุ้นเคย องคุลิมาน
ใช่ครับ จอมโจรผู้โด่งดังที่ไล่ตามหมายจะปลงพระชนเลย
ใช่ค่ะ องคุลิมานเนี่ยวิ่งไล่ตามพระองค์ แต่ไม่ว่าพยายามยังไงก็ไล่ไม่ทัน พระองค์ทรงใช้อิทธิฤทธิ์ทางใจ หรือที่เรียกว่ามโนมยิทธิ คือการแสดงปาฏิหาริย์ด้วยอำนาจจิตที่ฝึกมาดีแล้ว จนองคุลิมานยอมรับในพุทธานุภาพแล้วก็ขอบวชในที่สุดค่ะ
ครับ แล้วชัยชนะครั้งที่ห้าล่ะครับ ที่ทรงถูกใส่ร้ายอย่างหนักเลย
ครั้งนั้นเป็นการเอาชนะนางจินจะมานวิกา ที่แกล้งทำเป็นท้องโตนะคะ แล้วก็ใส่ร้ายพระองค์ต่อหน้าคนเยอะๆเลย พระองค์ทรงดำรงมั่นอยู่ในความสงบ ไม่หวั่นไหวต่อคำกล่าวหานั้นเลย ใช้สันติวิธีคือความสงบนิ่งจนกระทั่งความจริงปรากฏออกมาเอง ชัยชนะครั้งนี้แสดงถึงพลังของความสงบค่ะ แล้วก็การไม่โต้ตอบที่เอาชนะคำใส่ร้ายได้
ส่วนครั้งที่ หก อันนี้เป็นการเอาชนะด้วยปัญญาโดยตรงเลยใช่ไหมครับ กับนักบวชนอกศาสนา
ถูกต้องค่ะ ชัยชนะเหนือสัจจกนิครน ซึ่งเป็นนักโต้วาทีที่เก่งมาก แล้วก็มีความมั่นใจในทิฏฐิของตัวเองสูงมาก พระองค์ทรงใช้เทศนาญาณ คือปัญญาอันลึกซึ้งในการแสดงธรรม โต้ตอบ ชี้แจงด้วยเหตุผล จนสัจจกนิครนยอมรับ แล้วก็สิ้นทิฏฐิมานะไปค่ะ
ชัยชนะสามครั้งหลังนี้ ดูเหมือนจะเน้นไปที่การเอาชนะสิ่งที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องจิตใจคนคำใส่ร้ายความเห็นผิด
ใช่ค่ะ อย่างครั้งที่เจ็ดก็คือชัยชนะเหนือนันโทปนันทนาคราช เป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มาก แสดงอิทธิฤทธิ์ขวางทางเสด็จไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ครั้งนี้พระองค์ทรงมอบหมายให้พระโมคคัลลานะ อัครสาวกผู้เป็นเลิศทางฤทธิ์ไปปราบ ด้วยวิธีที่เรียกว่าอิชชูปเทศวิธี คือการแสดงฤทธิ์ที่เหนือกว่าจนพญานาคยอมแพ้ไปค่ะ
และครั้งสุดท้ายครั้งที่ แปด ชัยชนะเหนือท้าวพกาพรหม
ค่ะ ท้าวพกาพรหมเป็นพรหมที่มีความเห็นผิดนะคะ ยึดมั่นว่าตนเองกับพรหมโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ไม่ดับสูญ พระองค์ก็เสด็จไปโปรด แล้วก็ทรงเอาชนะด้วยญาณวิธี คือใช้พระปัญญาญาณ เปรียบเหมือนยาขจัดความเห็นผิด ชี้ให้เห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่ง จนท้าวพกาพรหมละจากมิจฉาทิฐินั้นได้ค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจจริงๆ ชัยชนะทั้ง แปด ครั้งนี้แสดงให้เห็นวิธีการรับมือกับปัญหาอุปสรรคที่หลากหลายมาก คือมันไม่ได้มีรูปแบบตายตัวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ชัยชนะเหล่านี้สะท้อนการเผชิญหน้ากับกิเลสตัณหา ความเห็นผิด ภัยอันตรายต่างๆ ทั้งจากภายนอกแล้วก็จากภายในใจเราเองด้วย พระพุทธองค์ทรงใช้คุณธรรมและพระปัญญาที่ต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์ ซึ่งตามที่หลวงพ่อจรัญท่านสอนไว้นะคะ การสวดมนต์บทนี้เป็นประจำ พร้อมกับเข้าใจความหมายเนี่ย ก็เชื่อว่าจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล ชัยชนะ ความเจริญสติปัญญา แล้วก็ช่วยป้องกันภัยต่างๆดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่า เจริญมนต์ให้มาก ถ้าไม่อยากกังวล จิตใจมีมนต์ ความกังวลไม่มีค่ะ
โอ้โห เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราเห็นเลยนะครับว่า พลังของความดี ปัญญา ความเพียร คุณธรรมต่างๆ เนี่ย สามารถช่วยให้เราก้าวข้ามผ่านปัญหาในชีวิตได้จริง
จะเห็นได้ว่าไม่มีคุณธรรมข้อใดข้อหนึ่งที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะคะ ชัยชนะทั้ง แปด เกิดขึ้นจากคุณธรรมที่หลากหลายจริง ๆ ตั้งแต่ทาน ขันติ เมตตา ปัญญา ความสงบ ไปจนถึงการใช้ฤทธิ์ที่เหมาะสมกับเหตุการณ์นั้นๆ
ๆ ครับผม คำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อหลังจากที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความท้าทายที่ซับซ้อนและหลากหลายเหลือเกินเนี่ย คุณธรรมข้อใดในชัยชนะทั้ง แปด ประการของพระพุทธเจ้า ที่อาจจะมีความสำคัญเป็นพิเศษ หรืออาจจำเป็นที่สุดในการนำพาตัวเราเอง และก็สังคมให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้